ดีค่ะวันนี้เรามีของเล่นมาrewiewอีกแล้วนะคะ นี่เลยคือ set dinosaur นะคะ เดี๋ยวให้น้องโบนัสแกะเลย แกะมาดูซิว่ามีอะไรบ้าง
มีต้นไม้
มีต้นไม้เหรอคะ ไหนตั้งโชว์กับพี่ไก่สิ เอาไปตั้งกับพี่ไก่เลยนี่นะคะ
มีไม้
อ๋อมีขอนไม้ด้วย
ต้นไม้ไว้ตรงนี้
ให้เขาวางข้างล่างก็ได้ค่ะ
ไว้ตรงนี้
โอเค
มีไดโนเสาร์
ไหน ว้า
อยู่กับขอนไม้
ว นี่ไง ให้พี่ไดโนเสาร์อยู่กับขอนไม้นะ
มีไข่ไดโนเสาร์
อุ้ยมีรังในไข่ใช่ไหม
มีไข่ไดโนเสาร์
โอ้ฟองที่หนึ่งผ่านไป มีอะไรอีก
ไดโนเสาร์
นี่ โอ้โห ว้าว
มีไดโนเสาร์มีหนามด้วย
อีกเหรอโอ้ มีไดโนเสาร์มีหน้ำด้วยนี่ แล้วก็อะไรอีกคะ โอ้มีไข่
ไดโนเสาร์
มีไดโนเสาร์ที่ออกมาจากไข่ครึ่งหนึ่งแล้ว
นี่มันหนึ่ง
อุ้ยมีสีส้มด้วย แล้วก็มีสีม่วง
และก็มีไข
มีไข่
่
โอ้โห
มีต้นไม้ไปไว้กับพี่
โอ้ยมีต้นไม้เอาไปไว้กับพี่ไก่นะ
สามต้นเล
โอ้มีตั้ง 3ต้นเลยเหรอ
ย
โอ้ยนี่คือโขดหิน
ก็โขดหิน
โขดหินอีกแล้ว แล้วก็
ไข่ไก่
ไม่ใช่สิ
เอ้ย ไข่ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์โห แล้วก็อะไรอีกคะ
ไดโนเสาร์กำลังคลอดลูกสีม่วง
ม่วงโห ออกมาแล้วนะคะ นี่คือออกมาแล้ว แล้วก็ อุ้ย ออกมาครึ่งตัวแล้ว
ลูกไดโนเสาร์ที่ออกมาจากไข่แล้ว
โอ้พี่จิ๋ว แล้วก็อะไรอีก
อันนี้ก็จิ๋วเหมือนกัน จิ๋วสีชมพูด้วย
นี่ จิ๋วเอาไปวางไว้ข้างหลังเลย นี
อันนี้ก็พี่จิ๋วลูกของตัวนี้
่ อ้าว ให้ลูกขี่หลังเลย นี่
อันนี้พี่อะไรไม่รู้ พี่ไดโนเสาร์
มีอะไรก็ไม่รู้ให้อยู่กับไข่ไปแล้ว แล้วก็
ว้าว อันนี้ลูก
นี่นะคะ นี่คือ นี่มาอยู่ในขอนไม้นี่เลยเสร็จแล้ว
หมดแล้ ว
นี่คือมีทั้งไข่นะคะ ที่มาให้พร้อมกับแท่นไข่3ฟอง แล้วก็
แล้วก็ขอนหิน
โขดหิน อันนี้โขดหินใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ต้นไม้
แล้วก็ ต้นไม้3ต้นที่ไปแอบไปอยู่กับพี่ไก่แล้ว
นี่
นี่
ต้นนี้เล็กที่สุด นี่
นี่ เล็กที่สุดเนาะ แล้วก็นี่
ต้นมะพร้าว
โอ้ไหนเอาลองให้พี่ไดโนเสาร์ไปอยู่ในโขดหินดิ นี่
อันนี้โขดหินจริง
นะ ใช่ นี่โขดหินที่เขาให้มาไหนไปลองดิ
เป็นพลาสติก
เดี๋ยวเป็นพลาสติกใช่ไหม
ไว้ตรงนี้กันพี่ไดโนเสาร์
นะ นี่นะคะ แล้วก็มีไข่ นี่ชอบไข่อันนี้มากเลย คือเขาออกมาจากฟักออกมาเป็นตัวแล้ว
ใช่ สวยมากเลย
สวยๆใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค ถ้างั้นเราลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย